สวัสดีคนวันพุธค่ะ ดวงรายสัปดาห์ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คนวันพุธในสัปดาห์นี้ดวงจะเป็นอย่างไร การพูดคุยการเจรจาการสัมภาษณ์ การได้รับคำแนะนำที่ดีที่เป็นประโยชน์ ความหมายไพ่โดยรวมดีมากเงินทองโชคลาภความสำเร็จโดยเฉพาะเรื่องของการเจรจาทำสัญญาการสัมภาษณ์การสอบ หรืองานอะไรใดๆก็ตามแต่ที่ต้องทำโดยอาศัยความน่าเชื่อถือจะประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นชีวิตที่เลือกได้ แต่บางครั้งคนวันพุธก็เรื่องเยอะเรื่องมาก เห็นไหม พอมีตัวเลือกแล้วปวดหัวเลยนะซ้ายก็ไม่ดีขวาก็ไม่ดีที่ได้ยังไม่ดีที่ดียังไม่ได้หวังเยอะหวังสูงเรื่องมากนะคะ บอกเลยว่าเรื่องมากสุดๆ เอายังไงเลือกเอาสักอย่างเถอะค่ะ ถ้าสิ่งที่ตัวเองต้องการจริงๆมันไม่ได้ก็เอาโอกาสที่มันมีเข้ามาอยู่ตรงหน้าก่อนนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ จะไปเอาห้าก็กระไรอยู่ เอาสิ่งที่มันอยู่ตรงหน้า แต่ถ้ารสเชิดมั่นหน้าก็ไม่ต้องเลือกจบรอต่อไป สัญลักษณ์ของไพ่การสอบการแข่งขันความสำเร็จการเฉลิมฉลองการรับปริญญา การจบการศึกษาหรือแม้แต่การได้เปลี่ยนงานใหม่ ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ไพ่ใบนี้ตีความว่าเป็นการลงหลักปักฐานก็ได้ เปลี่ยนงานรอบนี้ย้ายงานรอบนี้อยู่ยาวไม่ต้องเปลี่ยนแปลงบ่อยๆ อะไรที่เกี่ยวกับการพูดการเจรจา มีแผนที่ชีวิตที่ชัดเจน มีคนช่วยเหลือเกื้อกูลสนับสนุนส่งเสริม คนที่ถือไฟฉายส่องทางสว่างให้กับเราเนี่ย คือผู้รู้ คือผู้ชี้แนะแผนที่ที่นั่งกลางเนี่ย จากที่เคยมึนงงกับชีวิต คิดไม่ได้ คิดไม่ออกมีคนช่วยคิด มีคนช่วยตัดสินใจ ใครจะเริ่มต้นธุรกิจใหม่ รวมหัวกัน สุมหัวกัน ช่วยกันคิด ช่วยกันทำ ช่วยกันวางแผน มีโอกาสลงหลักปักฐานเริ่มต้นอย่างมั่นคง แต่หวังให้น้อยๆหน่อย สุดท้ายจะได้ไม่มานั่งหงุดหงิด หวยก็เหมือนกัน บางทีอ่ะ คนวันพุธจะเป็นในลักษณะที่ว่า ถูกน้อยก็บ่นไม่ถูกก็บ่น ตกลงเอาไงกับชีวิตคะ อย่างเงี้ย มันรู้สึกว่าหวังเยอะเกินไป ดวงโชคลาภโดดเด่น เลขเด่นเลขมงคลคือ สี่ สี่ สาม เลขเด่นเลขมงคลคือ สี่ สี่ สาม เลขจากการเข้าสังคมเลขของการพูดคุย นั่งคุยกัน คุยกันไป คุยกันมาได้เลขได้หวย ใครจะทำสัญญาจะซื้อจะขาย ใครจะขายอะไร อา อาชีพที่เกี่ยวกับคำพูดอาชีพที่เกี่ยวกับการใช้ปาก อาชีพที่มีความน่าเชื่อถือต่างๆ จะประสบความสำเร็จดี ดังนั้นเนี่ย ในช่วงสัปดาห์นี้ ถ้าใครจะนัดเซ็นสัญญา สามารถนัดเซ็นได้เลย ปรึกษาหารือกัน วางแผนกัน คุย ลงมือทำ เซ็น แล้วสำเร็จ ใครจะไปสัมภาษณ์งาน ก็มีโอกาสได้งาน หรือแม้แต่ธุรกรรม ในช่วงนี้ ก็ได้ตามที่หวังนะ แต่บางทีมันอาจจะคลาดเคลื่อนสักเล็กน้อยนะจ๊ะ ต้องทำใจเผื่อไว้ เสริมดวงการเงินนิดนึงช่วงนี้เห็นแล้วหงุดหงิดนะ คือถ้าอยากได้เยอะๆก็ลองตั้งจิตอธิษฐานดู มูเตรูนะคะ พระศิวลี พระอุปคุต พระสังกัจจาย สัญลักษณ์ของไพ่สามพระอรหันต์บันดาลโชคลาภ เงิน งาน ผลประโยชน์ โชคลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง รวมไปถึงการแก้ไขสิ่งไม่ดีคุณไสยมนต์ดำต่างๆ ดูดีๆนะเห็นไหมสามองค์เนี้ยจะเน้นในเรื่องของเงิน ใครที่เชื่อและศรัทธานำไปบูชาได้ สองร้อยสามสิบเก้า บาท หรือจะมอบเป็นของขวัญปีใหม่ก็ได้เช่นกัน จัดส่งฟรี เดี๋ยวจะแถมธูปมงคลเอาไปจุดปลดหนี้กันด้วยนะคะ สองร้อยสามสิบเก้า บาท อยากได้แคปหน้าจอมาได้เลยนะคะ แต่ไม่มีเก็บปลายทางนะ สำหรับเรื่องของความรัก ความรักเนี่ยคนที่คบกันมาเป็นระยะเวลานานความรักมั่นคง แต่เหมือนจะมีอาการทางจิตประสาทนิดนึงก็คือคาดหวังต้องเป็นแบบนั้นต้องเป็นแบบนี้ แล้วรู้สึกว่าจุกจิกจู้จี้ไม่มีความสุข ถ้าเราคาดหวังว่าเขาต้องเปลี่ยนแปลงทำโน่นทำนี่ให้เราอะไรอย่างเงี้ย สุดท้ายเราจะรู้สึกว่าเราจะไม่พอใจ เพราะสิ่งที่เราหวังเขาอาจจะไม่ทำให้ แต่ถามว่าเลิกกันไหมก็ไม่ได้เลิกนะ เพราะฉะนั้นลดความคาดหวังให้น้อยลง คนเราอะเรียนรู้นิสัยสันดานอะไรคือข้อเสียของเขาเราต้องยอมรับ ไม่ใช่ว่ามานั่งคาดหวังว่าเขาจะต้องปรับสุดท้ายตัวเราจะเป็นทุกข์ แล้วอีกฝ่ายหนึ่งก็จะอึดอัดด้วย คนที่วางแผนจะแต่งงานแต่งการมีโอกาสได้แต่งงานสำเร็จสมหวังดังใจนะ การพูดคุยเจรจาเข้าหาผู้ใหญ่สำเร็จดี สำหรับคนโสด คนโสดอาจจะได้เจอเพื่อนฝูงสังคมแนะนำมาให้ มีคนพาไปเจอ มีคนไปพบปะอะไรใดๆ ก็ถือว่าทำได้ทำสำเร็จนะ หมายถึงพ่อสื่อแม่สื่อทำสำเร็จแต่ก็ต้องใช้เวลา คนวันพุธสำหรับคนโสดอาจารย์รู้สึกว่าเรื่องเยอะ ตินั่นตินี่เหมือนคุณสมบัติไม่ดีสักข้อ ถ้าไม่ดีสักข้อก็ไม่ต้องเอาก็ไม่ต้องคบ ก็เลือกต่อไปนะคะ ย้ำ ส่วนเรื่องของการทำบุญช่วงนี้ก็แล้วแต่สะดวกเลยค่ะ จะสร้างห้องน้ำ จะสร้างศาลา จะสร้างโรงพยาบาลทำได้เลยตามสะดวก ส่วนสุขภาพเนี่ยระมัดระวังปัญหาที่เกี่ยวกับเรื่องของช่องท้อง จุกเสียดแน่นท้อง หรือพวกกระเพาะลำไส้ระบบขับถ่ายไม่ค่อยจะดี ในสัปดาห์นี้สำหรับคนวันพุธน่ะส่วนตัวอาจารย์มองว่าไพ่ดีนะ ตัวเลือกข้อเสนอและโอกาส แต่สิ่งที่มันไม่ดีก็คือความคาดหวังของตัวเรานี่แหละ สิ่งที่มันไม่ดีคือความพอใจของเรานี่แหละ ถ้าเรารู้สึกว่าไม่พอใจหรือไม่โอเค ลองปรับจูนทัศนคติและลดความคาดหวังลง นอกนั้นสำเร็จสมปรารถนาเจรจาพูดคุยต่างๆราบรื่นสำเร็จทุกประการ เป็นกำลังใจให้ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ สี่สี่สาม จะนำความโชคดีมาให้คุณ ใครอยากได้ไปติดตัวไว้บูชาหรือจะหาของขวัญปีใหม่ ไว้ให้กับคนรักครอบครัวเพื่อนฝูงก็ทักแชทมาได้ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ดูดวงส่วนตัวไพ่ยิปซีเริ่มต้นหนึ่งคำถาม สามสิบเก้า บาทค่ะ สวัสดีค่ะ